วง Scrubb มาถึงแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับ จะมาร่วมเล่นคลื่นมนุษย์กับพวกเรา โอเคนะครับเราจะเริ่มซ้อมก่อนหนึ่งรอบวิธีการง่ายๆเราจะส่งสัญญาณนะครับนับจากห้าก่อนที่จะเล่นผมจะขออนุญาตทุกท่านจะให้ทุกท่านได้นั่งลงแล้วเราก็จะนับถอยหลังจากห้าถึงหนึ่งพอนับถึงหนึ่งเสร็จด้านหน้าเวทีทั้งหมดนี้จะกระโดดพร้อมกันแล้วก็ยกสองมือขึ้นเฮดังๆพอท่านโดดเสร็จท่านนั่งลงคนถัดไปก็จะโดดโดดเสร็จแล้วก็นั่งลงยกมือสูงๆแล้วก็เฮพร้อมกันไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆไปจนถึงสุดถนนพอถึงสุดถนนนะครับคลื่นสุดท้ายที่กระโดดแล้วนั่งลงขอความกรุณากระโดดซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วเฮกลับมาคลื่นก็จะไล่กลับมาที่หน้าเวทีนะครับนี่เป็นการซ้อมก่อนหนึ่งรอบแต่พอถึงเวลาปฏิบัติการจริงคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์เราจะทำทั้งหมดสามรอบลองดูนะครับกับรอบแรก ลองดูนะครับกับรอบแรกพร้อมไหมครับ พร้อมครับต่อจากนี้ไปใครให้ความร่วมมือท่านจะมีแต่ความเจริญตลอดไป ขอความกรุณาทุกท่านครับนั่งลงครับ สุดยอดครับ นั่งลงให้หน่อยครับ ยอดเยี่ยมครับขณะนี้ทีวีทุกช่องจับภาพไปที่ถนนข้าวเหนียวตลอดสายแล้วนะครับขอความกรุณานั่งให้ครบหมดนะครับ ครับใครนั่งขอให้เจริญยกเว้นบนเวทีผมนั่งไม่ได้ พร้อมครับ ผมจะนับห้าถึงหนึ่งพอนับเสร็จด้านหน้าเวทีกระโดดก่อนเฮดังๆยกสองมือสูงๆนะครับแล้วพอเราโดดเสร็จแล้วรีบนั่งลง ต่อไปเขาก็จะกระโดดรับขึ้นเป็นทอดๆแล้วพอไปถึงสุดนู้นเขาจะกระโดด กระโดดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คลื่นไล่กลับมานะครับเราจะทดลองหนึ่งรอบพร้อมครับ พร้อม ประกาศให้คนทั้งประเทศได้เห็นว่าคนในถนนสายนี้มีแต่น้ำใจที่งดงามมีสามัคคีมีพลังที่น่าชื่นชมเป็นปรากฏการณ์ของประเทศไทยและณบัดนี้ครับเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ้าว นั่งครับ เฮดังๆเฮดังๆเฮดังๆเลยครับ เฮดังๆครับเปิดไฟให้หน่อยครับเปิดไฟให้หน่อยครับ อย่าเล่นแป้งนะครับตอนที่กระโดดนะครับอย่าขว้างแป้งครับภาพมันจะไม่สวย เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่เห็นไม่มีไฟให้ดูเลยอะนะ ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ครับคลื่นยาวมาก โดรนก็ไล่ไม่ทันเลยเหรอฮะ ครับพอไปถึงสุดถนนครับกระโดดซ้ำให้คลื่นกลับมาได้เลย คืนพรุ่งนี้จะบันทึกสถิติโลกเราคงต้องเตรียมระบบไฟให้สมบูรณ์กว่านี้นะครับ กลับมายังครับคลื่นกลับมายัง เฮดังๆนะครับมาแล้วครับคลื่นกลับมาแล้ว ถ่ายได้นะครับแต่อย่ายืนนะครับ มาแล้วครับมาแล้วคลื่นกลับมาแล้วเฮดังๆโอ้โหทำไมคืนนี้คลื่นยาวมาก กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วเฮดังๆเฮดังๆยอดเยี่ยมอย่าเล่นแป้งนะครับอย่าเล่นแป้ง อย่าโยนแป้งอย่าขว้างแป้งครับเฮดังๆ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 โอ้ขนลุกเลยเอานะครับต่อจากนี้ไปเป็นรอบปฏิบัติการจริงกับคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์บนถนนข้าวเหนียวครับและคืนพรุ่งนี้มาบันทึกสถิติประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้มากที่สุดที่ตัวเลขเท่าไหร่พร้อมหรือยังครับกับการทำคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ครับพร้อมไหมครับ พร้อมนับถอยหลังพร้อมๆกันทั้งหมดสามรอบและขอความกรุณาขณะที่กระโดดเฮยกมือขึ้นขอให้เป็นท่าโอเค Khonkaen สองมือครับยกมือให้หน่อยครับ ชูมือครับโอเคสองมือกระโดดขึ้นในท่านี้เลยนะครับโอเคนะครับพร้อม นับ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งอ้าว เฮดัง ท่าโอเคด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมเลยครับสวยงามมากไม่เล่นแป้งนะครับสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ แน่นกว่าเมื่อคืนอีกครับคืนนี้ โอ้ยาวมากเลยครับยาวมาก ถ้าเส้นนี้เนี่ยไปถึงกาฬสินธุ์เลย โอ้โหยาวมากๆเลยครับยังกระโดดไปยังไม่ถึงท้ายเลยนะฮะ ถึงท้ายคลื่นเมื่อไหร่กระโดดซ้ำกลับมาได้เลยครับ ขอบคุณทีวีทุกๆช่องครับตั้งแต่วันก่อนสงกรานต์ก็ช่วยลงประชาสัมพันธ์จนถึงณวันนี้ยังออกอยู่ทุกช่องทุกชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณช่อง สามห้าเจ็ดเก้า เอ็น บี ที ไทย พี บี เอส Nation นะครับ ซี เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ช่วยเราประชาสัมพันธ์ต้องขอบพระคุณจริงๆกลับมาแล้วครับ คลื่นกลับมาแล้วเฮดังๆในท่าโอเคนะครับเฮดังๆครับเฮดังๆเฮดังๆเฮดังๆ เตรียมโดด รบกวนทุกเวทีเปิดไฟด้านหน้าให้ด้วยครับ รบกวนทุกเวทีเปิดไฟด้านหน้าให้ด้วย รบกวนทุกเวทีเปิดไฟด้านหน้าเวทีให้ด้วยครับขอบพระคุณครับ ขอความกรุณาทุกเวทีเปิดไฟให้หน่อยครับ ทั้งหมดสามรอบนะครับเดี๋ยวกลับมา กลับมาไปเนี่ยจะเป็นรอบที่ ตะกี้ไปกลับมารอบที่หนึ่งนะครับที่ตอนนี้ไปแล้วกลับมาจะเป็นรอบที่สอง ครับยาวมากครับขอบพระคุณครับทุกเวทีครับเปิดไฟให้ขอบพระคุณมากครับช่วยเปิดไฟให้หน้าเวทีให้ด้วยครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับเฮดังๆกับท่ายกมือโอเคขอนแก่นด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับคืนคืนนี้ไม่ขาดตอนเลยโอ้โหเห็นแล้วครับมีไฟเราเห็นชัดนะครับกลับมาแล้วครับกำลังกลับมาแล้วครับช่วยเปิดไฟเวทีให้สว่างด้วยครับขอบพระคุณครับ สวยงามมากแล้วรอบนี้เห็นชัดเลยครับ กลับมาแล้วครับเฮดังๆเฮดังๆเฮดังๆครับสวยงามมากเลยครับ ยอดเยี่ยมครับ เฮดังๆเฮดังๆ เอาเตรียมโดด รอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วพอครบสามรอบเราจะเต้นซิกแทนสาบด้วยกัน แล้วก็จะชมการแสดงของ Scrubb ต่อนะครับ จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ มาม่วนกันนะครับ แล้วคืนพรุ่งนี้เรามีนัดกันเวลาหนึ่งทุ่มบันทึกสถิติประเทศไทยกับคลื่นรุ่นไลออที่มากที่สุดในประเทศเป็นการแสดงความรักความสามัคคีไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดเชื้อชาติใดศาสนาใดวัฒนธรรมใดอยู่ที่นี่เรามีแต่ความรักและความสามัคคีกันครับเป็นภาพที่สุดยอดมาก ครับไปแล้วครับและเตรียมกลับมาแล้วครับ สวยงามมาก ในจอนี่เห็นชัดเลยนะครับ กำลังกลับมาแล้วครับคลื่นกำลังกลับมาแล้วรอบสุดท้ายแล้วครับ หลบครบสามรอบอย่าลืมเต้นให้มันๆเฮดังๆนะครับกับท่าโอเคนะครับ เฮดังๆครับกลับมาแล้วครับ เฮดังๆครับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว สุดยอดสุดยอด สุดยอดรอบสุดท้าย สุดยอดครับเฮดังๆเฮดังๆเฮดังๆเยี่ยมและเชิญสนุกร่วมกันกับซิดแทนศาสตร์ กับพวกเราครับถนนข้าวเหนียวขอนแก่น เอ้าเอ้า ยกมือสูง ยกมือสูง ทั้งถนนครับยกมือสูงๆเลยครับ
มาพวกเรามาสนุกเฮฮาในวันสงกรานต์พวกเราช่วยกันสืบสานวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย
ขอสองมือสูงๆเลย เอา
พี่น้องพบปะสังสรรค์ซิดน้ำเล่นกันชื่นช่ำหัวใจ
เอา
ปะแป้งกันทั่วยังไทยจัดงานยิ่งใหญ่สมคำร่ำ
เอา เจ้า เออ เอายกมือเต้นด้วยกันแล้วสองมือสูง เอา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  เอาไปเต้น เกิดอะไรขึ้น มีต่อป่าเพลง กำลังได้อารมณ์
มาพวกเรามาสนุกเฮฮาในวันสงกรานต์พวกเราช่วยกันสืบสานวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย
ไม่มีขวดซิกก็อย่าลืมซิกกัน
พี่น้องพบปะสังสรรค์ซิดน้ำเล่นกันชื่นช่ำหัวใจ
จ้า
ปะแป้งกันทั่วยังไทยจัดงานยิ่งใหญ่สมคำร่ำลือ
เออ